مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ชมรายการทุกท่านครับ เราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เรามีครอบครัวเรามีคู่ครอง ประเด็นหลักที่สำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเราและก็ครอบครัวก็คือการ ดูแลตัวเองและก็ครอบครัวให้พ้นจากนรก นะครับพ้นจากบาปต่างๆแล้วก็พ้นจากสิ่งที่เป็นญาฮิลียะห์ที่มันไม่ใช่อิสลามเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราต้อง จัดหาสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นการ ตรบียะตุนเอาลาดเป็นการอบรมส่งเสริมเพาะบ่มความคิด ปลูกฝังอิสลามนะครับให้กับตัวเองและก็ลูกของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ อีกข้อหนึ่งนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความสำคัญในการที่เราดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายให้สมบูรณ์ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องดูแลจิตใจให้สมบูรณ์แบบอิสลามด้วย มันจะมีผลต่อการพัฒนาทางรูฮิยะห์รั้วของเราที่ต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์ตรงนี้วันที่เราตายเนี่ย ทุกสิ่งมันเน่าเปื่อยทั้งหมด แต่สิ่งที่ไม่สูญเสียอัลลอฮ์เอาไปก่อนหน้านี้เอาไปก่อนความเน่าของเราก็คือเรื่องของรั้ว เพราะนั้นการพึงระวังรักษาที่เรียกว่าตะฮซีดการพึงระวังตรงนี้ เรามองจากอันอิสลามก็คือว่า เราต้องพึงระวังจากความชั่ว ต่างๆ แล้วก็ความเสียหายที่จะถูกก่อด้วยกับตัวเรา ในประการที่สองสิ่งที่เราต้องปลูกฝังไปพร้อมๆกันก็คือว่า เราต้องทำตนห่างไกลจากความชั่ว และสิ่งที่เป็นเรื่องของบาตินสิ่งที่เป็นความหายนะ ความผุพังทางอะกีดะห์ทางอิบาดะห์ แล้วก็ทางอัคลากจริยธรรมของมุสลิมเราก็ต้อง นะครับต้องรักษาให้ดีในตรงนี้ แต่นี้จากการที่เราพูดตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยที่เราคิดเอาเองแต่อัลกุรอานจะพูดสิ่งเหล่านี้ให้เราได้รับรู้ ว่าการที่จะเพาะบ่มฝังความคิดอิสลามให้กับลูกของเรา นะครับความคิดของเราในการใช้ชีวิตมันมีอัลกุรอานที่กำกับบทบาทของชีวิตตรงนี้อยู่ ถ้าเราดูจากอัลกุรอานหลายๆอายะที่อัลกุรอานพูดถึงอาจารย์ครับ จะลำดับความให้พี่น้องได้เข้าใจยังไงตรงนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับพี่น้องที่ติดตามรายการทุกๆท่านครับ อัลลอฮ์เนี่ยเป็นห่วง นะครับ ให้เราเนี่ยระมัดระวัง โดยส่งท่านนบีมุฮัมมัดมานี่นะมาสอนหลักการอิสลาม นะครับ ถ้าเดินตามคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ย มันก็ง่ายพี่น้อง แต่วันนี้ลัทธิ ประเพณีปฏิบัติเนี่ย ที่อัลลอฮ์ให้หลงเหลืออยู่บนโลกดุนยาใบนี้นะ ที่หลงเหลือมาจากฟิรอูนก็ยังมีอีกเยอะ ที่หลงเหลือมาจากอบูละฮับอบูญะฮัล ก็ยังมีอีกมากมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยเป็นห่วงนะครับก็อยากจะให้พ่อแม่ทั้งหลายนั้น ช่วยระมัดระวังลูกหลานของตัวเอง รวมไปถึง ตัวของคุณพ่อคุณแม่เองด้วยเนี่ยอย่าให้วัฒนธรรม นะครับหรือว่าความเชื่อที่มีอยู่แพร่หลายในโลกนี้ เป็นความเชื่อที่ผิดๆเนี่ย เอามาล้างสมอง ลูกหลานของตัวเอง คำว่าล้างสมองเนี่ยนะครับ ก็คือเราไปรับวัฒนธรรมประเพณีอื่นๆก่อนที่จะรับอิสลามเนี่ยเป็นทั้งหลายนะครับ มันจะทำให้ลูกๆหลานเราเนี่ย ห่างจากอัลลอฮ์และรอซูล ฉะนั้นเมานาอบุลฮัสซันเนี่ยท่านเคยพูดเอาไว้ตอนที่ผมเป็นนักเรียนอยู่ในประเทศอินเดียเนี่ย ท่านบอกว่า อยู่ในประเทศ อินเดียเนี่ยแล้วก็โง่โง่เนี่ยยังดีกว่าส่งลูกไปเรียนในประเทศ ฝรั่ง แล้วก็ไปถูกสอนถูกอบรมความเชื่อที่ผิดๆนะครับเชื่อผิดคิดผิดทำผิด เลวยิ่งกว่าคนโง่โง่ที่อยู่ในประเทศอินเดียที่ไม่ได้เรียนหนังสือ คนไม่เรียนหนังสืออัลลอฮ์จะลงโทษไม่เยอะแต่ไอ้คนที่ไปรับวัฒนธรรมประเพณี อันสกปรกที่มาจากพวกยะฮูดีและนัสรอนีเนี่ยมันมาทำลาย อะกีดะห์ตัวเองทำลายความเชื่อของตัวเอง มานาบูซันเป็นห่วงนะครับ เขาบอกว่าในโลกอาหรับเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยุ่งเหยิงขนาดนี้เพราะว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศอาหรับ พอมาสักได้ปีสองปีเนี่ยก็ยกต้นไม้ต้นนี้เนี่ยไปปลูกที่ประเทศ ยุโรป แล้วไปใช้ปุ๋ยยุโรปอากาศยุโรปน้ำยุโรป พอมันออกดอกดีย้ายต้นไม้ต้นนี้มาอยู่ในประเทศอาหรับหรือประเทศอินเดีย ฉะนั้นผลที่ออกมานี่ที่ชาวบ้านกินนั้น มันกินมาจากหนึ่งน้ำแล้วก็อะไรนะปุ๋ย แล้วก็อากาศของยุโรป วัฒนธรรมยุโรปประเพณียุโรปอะกีดะห์ของยุโรปเสียหมดเลยครับพี่ทั้งหลายทำให้ลูกหลานในโลกอาหรับวันนี้พี่น้องครับ บางคนอ่านกุรอานไม่เป็นอ่านกุรอานนมาซไม่เป็นก็เยอะแยะไปหมดเลยครับเพราะว่า เอาให้ลูกของเราเปรียบเสมือนต้นไม้เนี่ยไปเรียนหนังสือ ตั้งแต่มัธยมจนกว่าจะจบปริญญาตรีแล้วกลับมาในพี่น้อง พาเอาวัฒนธรรมยะฮูดีนัสรอนีมาเผยแผ่ในโลกอาหรับเต็มไปหมดเลยรวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น อ่านจากอัลกุรอานท่านนบีของเราอ่านกุรอานให้ฟังโดยอัลลอฮ์กล่าวบอกว่าลาตัจอัลมะอัลลอฮิอิลาฮันอาคอร ท่านทั้งหลาย อย่าตั้ง พระเจ้าอื่นใดคู่กับอัลลอฮ์ ฟะตักอุดะมาซมูมัมมัคซูลา ท่านจะเป็นผู้ที่ต่ำต้อย แล้วก็มัคซูลาไร้เกียรติหรือไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะไร้เกียรติยศทั้งหลายนะครับเพราะนั้น พี่น้องครับทำไมนบีของเราอัลลอฮ์จึง อ่านอายะนี้ให้ลูกของเราฟังพี่น้องครับเราต้องอบรมลูกของเราในเรื่องอะกีดะห์ก่อนเป็นเรื่องแรกครับ ก่อนที่จะเรียนเรื่องนมาซก็ดีอะไรก็ดีเรียนเรื่องอัลลอฮ์ก่อนอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์คืออะไรอัลลอฮ์นั่นเป็นใครนะครับและอัลลอฮ์มีซิฟัตเท่าไหร่พี่น้องครับทั้งหมดเหล่านี้เราต้องเริ่มสอนอบรมเรื่องความเชื่อเนี่ย นะครับปลูกฝังเรื่องความเชื่อเนี่ยให้กับตัวเองก่อนให้กับลูกๆเราก่อนแล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวของเราก่อนนะครับ
การที่อัลกุรอานได้ปลูกฝังความเชื่อตรงนี้ที่อัลลอฮ์บอกว่า ลาตะจะอันมาอัลลอฮิอิลาอันอาคอรเนี่ยอย่าตั้งพระเจ้าอื่นคู่เคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อัลลอฮ์ไม่ต้องการให้มนุษย์นะเป็นผู้ที่มีความสับสน มีสติปัญญาแล้วสับสนในเรื่องความเชื่อต่อพระเจ้าเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราเริ่มต้นจากความสับสนเนี่ย การเดินทางของชีวิตมันก็สับสนด้วยท้ายสุดบั้นปลายก็สับสนด้วย แล้วก็ความสับสนที่เราได้แสดงออกทุกวันในการเชื่อพระเจ้าหลายองค์เนี่ยท้ายสุดมันก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้คนหลงทาง เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าเรื่องของอะกีดะห์เรื่องความเชื่อเนี่ย ต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับให้เราเชื่อตรงนั้นแต่อัลลอฮ์บอกว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นที่มีบทพิสูจน์ได้ ว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว วันนี้เรารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินสร้างแม่น้ำสร้างมหาสมุทรสร้างทรัพยากรหลากหลายสร้างคลื่นต่างๆสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างหมดนี่อัลลอฮ์บอกให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าจะมีมนุษย์คนใดที่กล่าวอ้างเหมือนกันว่าสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินเนี่ย ก็รู้ได้ว่าคนนั้นเนี่ย ต้องไปหาหมอละเพี้ยนละใช่ไหมเพราะมีความสามารถจะทำได้ แต่ถ้าเราไปเชื่อแบบนั้นว่าสิ่งอื่นสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินสร้างสิ่งอำนวยประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหมด วิถีชีวิตก็จะกลายเป็นผู้ถูกเหยียดหยามและก็ถูกทอดทิ้งเพราะอะไรล่ะความเชื่อที่ผิดมันจะถูกเหยียดหยาม ความเชื่อที่ผิดจะถูกทอดทิ้งนะครับอาจารย์ได้ยกตัวอย่างที่ว่าเวลาเชื่อผิดจะถูกเหยียดหยามเชื่อผิดจะถูกทอดทิ้ง นะครับมันมีตัวอย่างให้เราได้เห็นยังไงครับ
พี่น้องครับ ฟาโรห์เนี่ยมีทั้งเงิน มีทั้งชื่อเสียง มีทั้งเกียรติยศ แล้วก็มีทั้งพวกในพี่น้องทั้งหลาย ผลสุดท้ายพี่น้องครับเชื่อผิดคิดผิดทำผิดแล้วเป็นไงครับพี่น้องทั้งหลาย ถูกอัลลอฮ์ทอดทิ้ง ที่นอนตายไหนตายไม่สมกับฐานะไม่สมกับศักดิ์ศรีกับเกียรติยศพี่น้องหลายจมน้ำตายพี่น้องหลาย แล้วก็ตอนที่ก่อนจะจมน้ำตายเนี่ย ฟาโรห์พูดว่า ฉันน่ะเชื่อแล้ว เชื่อเหมือนพวกบะนีอิสรออีลเชื่อ คือเชื่ออัลลอฮ์แล้วว่าอัลลอฮ์นั้นมีจริงคำสอนของอัลลอฮ์นั้นถูกต้องแล้วที่ผ่านนบีมูซาพี่น้องเหมือนพวกบะนีอิสรออีลเชื่อ อัลลอฮ์ปฏิเสธว่าอัลอาน ต่อต้านนบีมูซาทั้งชีวิตแล้วตอนนี้จะมาเชื่อขณะที่คุณใกล้จะตายกันนั้นหรือ ถูกทอดทิ้งจากอัลลอฮ์ครับพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมาดูสิครับคนที่ เชื่อถูก นะครับคิดถูกแล้วก็ทำถูกเขาตายชะฮีดหมดเลยครับพี่น้องหลายเขาตายแล้วถูกอัลลอฮ์ยกย่องพิทักษ์รักษาชีวิตของเขาตั้งอยู่ในกูโบพี่น้องฟื้นขึ้นมาก็ถ้าเป็นพวกบรรดานบีก็ขี่สัตว์ ขี่ยานพาหนะแล้วก็ใช้เท้าเดินถ้าเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ถ้าหากเป็นคนที่ไร้ศรัทธาไม่เชื่ออัลลอฮ์ไม่เชื่อรอซูลนบีบอกว่าเขาใช้หัวเดินเดินต่างเท้านะครับเป็นน้องทั้งหลาย ทำไมล่ะครับก็ถูกทอดทิ้งอ่ะเพราะว่าตอนอยู่บนดุนยานี่นะเชื่อผิด คิดผิดแล้วก็ทำผิดเกียรติยศก็ไม่มีนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
พี่น้องจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ฟาโรห์ได้ทำไว้เนี่ย เราเห็นว่ามันเป็นมรดกโลกเช่นพีระมิดหรืออะไรต่อมีอะไรสฟิงซ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นมรดกโลกเป็นความหายนะทางอะกีดะห์ที่ฟาโรห์มีอยู่ มันก็เหลือแต่ก้อนหินที่มีอยู่และเอามาเรียงกันก็ยอมรับว่าในความรู้ตรงนี้ดี แต่ท้ายสุดฟาโรห์ได้รับอะไรเป็นการตอบแทนแน่นอนที่สุดเขาไม่ได้รับการยอมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ประชาชาติทั่วไปในโลกที่อัลลอฮ์บอก นั้นคนที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย เราต้องสะอาดเนี่ยคือร่างกายก็ต้องสะอาด ใช่ไหมถ้าร่างกายเปื้อน จากฝุ่นละอองหรืออะไรก็ตามเราก็อาบน้ำทำความสะอาดไป แต่ถ้ามีหะดัษต่างๆเราก็ใช้น้ำ นะครับทำความสะอาดหะดัษต่างๆที่มีขึ้นไม่ว่าจะเป็นหะดัษเล็กหะดัษใหญ่ที่เรารู้กันอยู่ แต่ความสะอาดบาตินเนี่ยสะอาดภายในเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องอะไรครับต้องซักฟอกให้ใจเราสะอาดด้วยสะอาดทางกายสะอาดทางใจเนี่ย ความสะอาดทางใจประการแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องไม่ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา งั้นถ้าใจชิริกต่ออัลลอฮ์มันสกปรก เราพูดว่าคนชิริกมันสกปรกอย่างนั้นคนฝั่งคนู้นที่เขาชิริกต่ออัลลอฮ์มันสกปรกสกปรกแบบไหนครับอาจารย์ครับถ้ามองจากสิ่งที่เรามองเห็นจากอัลกุรอาน
พี่น้องครับถ้าอัลลอฮ์ไม่เล่าให้เราฟัง นะครับเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ ไม่นับถืออัลลอฮ์ เป็นพระเจ้าองค์เดียวหรือว่านับถืออัลลอฮ์และนับถือสิ่งอื่นคู่กับอัลลอฮ์เนี่ยในคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่านะจิซุน เป็นคนโสมมเป็นคนสกปรก เลยไม่อนุญาตเนี่ยให้เข้าไปในนครมักกะฮ์ ไม่อนุญาตให้เข้าไปเดินตะวาฟที่บัยตุลลอฮ์ เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยนะ อนุญาตให้เฉพาะคนที่ใจสะอาดเท่านั้นเองพี่น้องครับทั้งหลาย ขนาดอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ยังไปไหนมาไหนไม่ได้ตามใจชอบนะพี่น้องนะ นั่นไร้เกียรติขนาดไหนครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องลองเดินไปเลยครับนั่งรถไปเนี่ย พอจะเข้านครมักกะเขาเขียนภาษาอาหรับและภาษาอังกฤษตัวใหญ่ Do not allow non-Muslim ไม่อนุญาตคนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้าตรงนี้ ให้พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าใจสกปรกจ้ะพี่น้องครับ ใจสกปรกเนี่ยอัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้เข้าไปในบ้านของอัลลอฮ์ที่นครมักกะ แต่อาจจะมีบางคนนะครับหนีเข้าก็เชิญหนีไปเถอะนั่นเป็นตราบาปสำหรับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ครับเรื่องของชิริกนี่เป็นเรื่องสำคัญที่อัลกุรอานพูดอยู่เสมอ บอกเสมอว่าใจต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะ เพราะวันนี้ เรามีชีวิตอยู่ก็อัลลอฮ์ก็เป็นผู้ให้เรา วันที่เราจบชีวิตอัลลอฮ์ก็ให้เรา นะครับเพราะอัลลอฮ์กำหนดอาญัลไว้เมื่อไหร่ก็ อัลลอฮ์กำหนดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่ว่าคนที่อยู่ฝั่งคานูนเขาเชื่อว่าความตายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวันเวลาเวลาที่ทำให้เขาเสียหาย แต่อัลลอฮ์บอกไม่ใช่ เวลาที่ผ่านมาสำหรับชีวิตก็เป็นการนับวันของการมีชีวิตอยู่ แต่ว่าจะตายหรืออย่างไรนั่นมันอยู่ที่อาจารย์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด จะตายแบบกระทันหันตายแบบเฉียบพลันก็เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์กำหนดทั้งหมด เราจึงยึดมั่นว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวแต่ว่ามันมีบทพิสูจน์ที่อัลกุรอานได้พูดถึง นะครับหะดีษพูดถึงกุรอานพูดถึงหะดีษก็บอกว่า ถ้าจะเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้พูดแบบเลื่อนลอย แต่อัลลอฮ์ให้นบีสอนว่าตะฟักกะรูฟีคอนกิลละวะลาตะฟักกะรูฟีซาติลละ นี่คือบทท้าทายที่สอนให้มนุษย์ได้พิจารณาตรึกตรองว่าเมื่อไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์แล้วก็มองหลักฐานตรงนี้ที่นบีบอกว่าตะฟักกะรูฟีคอนกิลละวะลาตะฟักกะรูฟีซาติลละ ในความหมายตรงนี้ มันสอนให้เราคิดอะไรหลายสิ่งหลายประการคิดยังไงครับอาจารย์ครับ
พี่น้องครับ กุรอานที่ หะดีษกุรอานเนี่ย
หะดีษ
หะดีษที่ท่านนบี ท่านยัสนำมาเสนอกับท่านพี่น้องเป็นข้อเตือนใจที่ดีนะครับ ว่าอัลลอฮ์ต้องการจะให้มนุษย์เนี่ยโดยบอกผ่านท่านนบีบอกว่า มนุษย์เอ๋ยอย่าคิดถึง ซาตของอัลลอฮ์ซาตมาถึงอัตตาว่าอัลลอฮ์อยู่ยังไงเป็นยังไงอัลลอฮ์หน้าตาเป็นยังไงเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องไปคิด เพราะว่ามันเกินความสามารถของมนุษย์เกินสติปัญญาที่มนุษย์จะคิดออกพี่น้อง แต่วิธีที่อัลลอฮ์ต้องการจะให้คิดก็คือว่ามัคลูกสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยบนหน้าแผ่นดินใบนี้อัลลอฮ์สร้างแต่เพียงผู้เดียว ตั้งแต่ต้นไม้ ตั้งแต่ทะเลมหาสมุทร และสิ่งที่อยู่ใต้มหาสมุทรพี่น้องวันนี้เราเห็นอะไรสวยงามไปหมดเลยแค่พี่น้องทั้งหลายนั่นใต้สมุทรเนี่ยอัลลอฮ์ก็สร้าง อ้าวภูเขา ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์พี่น้องเมฆพี่น้อง แล้วก็ดาวดวงอื่นๆที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศพี่น้องครับให้เราตะฟักกุรให้เราพิจารณาสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างบนโลกใบนี้อย่าไปพิจารณา เขาเรียกว่าอัตตาตนของอัลลอฮ์ว่าอยู่ยังไงเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมีมือยังไงมีเท้ายังไงอยู่ยังไงไม่ต้องไปคิดว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาบนโลกใบนี้เพื่อยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้นมีจริงและอัลลอฮ์มีอย่างแน่นอนและเป็นผู้ที่มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับการที่อัลลอฮ์บอกว่าอย่าไปพิจารณาว่าซาตเรือนร่างของพระองค์เป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ย อัลลอฮ์ไม่ได้กีดกันเราแต่ว่าสติปัญญาความคิดมันไปไม่ถึงนะ เพราะว่าคนเราน่ะมันมีมิติที่จำกัด ดูสายตาเราเวลาเรามองอะไรเนี่ย ใกล้ๆก็พอมองเห็นพอไกลออกไปเนี่ยมองไม่เห็น และสายตาที่มันสว่างมาตั้งแต่แรกเรามองเห็นชัดพออายุมากขึ้นมันก็มีข้อจำกัดทางสายตา นะครับมองกับมัวก็ต้องอาศัยแว่นอาศัยอะไรนี่คือสิ่งที่เป็นอะไรครับ อัลลอฮ์ไม่ได้ กีดกันแต่ว่า เรามีข้อจำกัดที่ไม่สามารถจะเห็นพระองค์ได้แม้แต่ดวงอาทิตย์เนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาเห็นเนี่ย แต่ถ้าเราลืมตามองเนี่ยเราก็มองไม่เห็น นะครับแม้สุริยคราสเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่เอาอะไรที่ปิดตา ให้อยู่มีความมืดพอเนี่ยตาเราก็สามารถอาจจะบอดได้ นั่นเพราะอะไรเพราะสายตามีข้อจำกัดเพราะนั้น ในใจเราเนี่ยต้องไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้มีอำนาจองค์เดียวอัลลอฮ์ผู้ทรงให้เป็นอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ตายอัลลอฮ์ทรงให้การตอบแทนอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา จะดีหรือไม่ดีก็วันนี้แหละที่ว่า เรามีอิสลามเรามีความเชื่อที่ถูกต้องหรือไม่ ทีนี้ ในส่วนของอัลลอฮ์ที่เราสัมพันธ์กับพระองค์ในความรู้ที่อัลลอฮ์สอนสั่งเราต้องเดินแนวนี้ เราจึงไม่ชิริกในเรื่องของอะกีดะห์ความเชื่อเราจะไม่ชิริกในเรื่องของอิบาดะห์และเราก็ไม่ชิริกในเรื่องของการดูอาดูอาก็ขอต่ออัลลอฮ์ มันไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นที่นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่โต๊ะคนนั้นศักดิ์สิทธิ์โต๊ะคนนี้ศักดิ์สิทธิ์ มนุษย์ก็ไปโหมขอดุอาขอความช่วยเหลือกันทั้งที่คนเหล่านั้นน่ะตายไปแล้ว ตัวเองจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ยังไปมอบภาระที่เขาทำไม่ได้ให้กับเราอีกเนี่ยมันเป็นความโหดร้ายที่เรามอบให้กับเขา แต่ว่า ในความรู้สึกของความเชื่อมีต่ออัลลอฮ์แบบนี้ไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์ แต่ความรู้สึกของใจเราอีกที่เราอยู่กับคนทั่วไปกับพี่น้องมุสลิมเราไม่มีการอิจฉาริษยา อิจฉามันเป็นความสกปรกสกปรกแบบไหนอาจารย์ครับ
พี่น้องครับ ผมยังติดใจเนี่ยเรื่องที่ว่าถ้าเราอ่านกุรอานเนี่ยนะยึดอัลลอฮ์องเดียวเป็นพระเจ้าเนี่ย ไม่ต้องไปหาพระเจ้าที่ไหนแล้วจะไปเห็นของอะไรที่มันสำคัญสำคัญถ้าเรายึดอัลลอฮ์สิ่งที่เราพบเห็นไม่ใหญ่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นความมันตัดงานให้เราเบาลงตั้งเยอะนะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีอัลลอฮ์พี่น้องก็ต้องวิ่งหาพระเจ้าเนี่ยหากันผิดในพี่น้องทั้งหลายแล้วก็ผิดกันมาเยอะแล้วพี่น้องทั้งหลายนะครับ
อืม
ก็นึกถึงในพี่น้องในตัฟซีร อธิบายที่เรื่องยินวันนิดหนึ่งขออธิบายนิดหนึ่งคนอาหรับก่อนจะรับอิสลามเนี่ย ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดจะมาเนี่ยพี่น้องครับเวลาเขาจะไปนอนพักที่ ภูเขาเชิงเขาหรือว่าตามป่าหรือว่าตามที่ไหนก็ตาม เขาจะขอจากยินก็ขอว่างี้เป็นภาษาอาหรับอาอูซุ บิอาซีมิฮาซัลวาดีมินัลจิน ฉันขอความคุ้มครอง จากเจ้าพ่อ จากเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่ให้ดูแลตัวยิน ให้ดูแลยินที่มันตัวเล็กๆนะพี่น้องที่มันมาให้ร้ายก่อความวุ่นวายนั่นพี่น้องครับคนที่ก่อนจะมีอิสลาม คนก่อนที่จะมีมูดีมุฮัมมัดเกิดขึ้นมาในโลกอาหรับนะครับจะไปไหนมาไหนพี่น้องครับต้องขอจากเจ้าที่หมดเลยพี่น้อง
อืม
แต่พอหลังจากนบีมุฮัมมัดมาทุกคนทิ้งหมดเลยครับ ทิ้งหมดแล้วขอว่าไงนะอาอูซุ มีอาอูซุบิลลาฮิ อาอูซุบิลลาฮิร็อบบิมุฮัมมัดินฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของมุฮัมมัดนี้ให้ดูแลคุ้มครองสัตว์ร้ายต่างๆที่จะมาทำอันตรายต่อตัวของฉันทรัพย์สินของฉันแล้วก็อะไรนะมาอาชีหมายถึงมาอาชาติหมายถึงแพะแกะวัวควายของฉันสัตว์เลี้ยงของฉันขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจบง่ายครับพี่น้องทั้งหลาย แต่ก่อนที่อิสลามจะมาถามว่าพี่น้องเราเนี่ยเสียผู้เสียคนไปเท่าไหร่แล้วพี่น้อง เชื่อความเชื่ออย่างเดียวนะครับพี่น้อง ท่านจะถามผมตะกี้เรื่องอะไรนะครับ
คือความสกปรกเรื่องจากการอิจฉาริษยา
พี่น้องครับเรื่องอิจฉาริษยานี่พี่น้องครับ อัลฮัสัดในภาษาหะดีษเนี่ยพูดดีนะอัลฮัสัดเนี่ยมันจะกุลุลฮัสนาตมันไปทำลายมันไปกินความดี กามาตะกุลุนนารุลฮะตับเหมือนกับไฟกินฟืนนี่พี่น้องครับถ้าหากว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยไม่นำเอาความรู้เรื่องลับๆอย่างนี้มาเล่าให้เราฟังเนี่ยเราก็ไม่รู้พี่น้องว่าไอการอิจฉาริษยานี่พี่น้องครับ มันไปทำลายความดี พี่น้องครับศาสนาอิสลามเนี่ย คำสอนของนบีมุฮัมมัด ตัวท่านนบีมุฮัมมัดอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบี 3-4 ประการนี้นะครับเป็นที่อิจฉา แม้แต่กะบะห์วันนี้เป็นที่อิจฉาของคนบางกลุ่มพี่น้องเรียกว่าอะห์ลุลกิตาบ เห็นมุสลิมเห็นกะบะห์อิจฉาเห็นบัยตุลลอฮ์อิจฉาเห็นนมาซอิจฉานะครับพี่น้อง แล้วก็เห็นคำสอนนะครับอัลกุรอานที่ถูกรักษาไว้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ขณะที่ คัมภีร์ของอัลลอฮ์ที่มาก่อนหน้าคัมภีร์อัลกุรอานถูกเปลี่ยนแปลงสังคายนาแก้ไขหมดแล้วพี่น้องมาเจอกุรอานอยู่เล่มเดียววันนี้เอ๊ะทำไมมันยังไม่ถูกแก้ไขทำไมยังไม่ถูกสังคายนาเหมือนคัมภีร์ของเราก็อิจฉาพี่น้อง
อืม
ไปเห็นมุสลิมเขาปฏิบัติตามสุนนะนบีเขาก็อิจฉาอีกทำไมล่ะสุนนะของนบีมูซาอยู่ที่ไหนสุนนะของนบีอีสาไม่เห็นมีใคร พิทักษ์รักษาแต่สุนนะของนบีมุฮัมมัดทำไมกลุ่มมุสลิมต้องพิทักษ์รักษาดูแล แล้วก็พูดอยู่เป็นประจำ ต้อง สุนนะนบีในการเข้าบ้านต้องสุนนะนบีในการนอนต้องสุนนะนบีในการเข้ามัสยิดต้องสุนนะนบีในการแต่งงานต้องสุนนะนบีในการอยู่ร่วมกับสามีภรรยาเอาสุนนะนบีมาพูดอยู่ตลอดเวลาทำให้คนบางกลุ่มอิจฉานะครับพี่น้องทั้งหลายครับ
ครับ เราต้องวางใจและก็ทำใจกับคำสั่งที่อัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์น่ะเป็นผู้ส่งรอซูลของพระองค์ลงมา แล้วก็รอซูลก็ได้ทำหน้าที่เผยอิสลามที่ถูกต้องให้กับบุคคลรอบข้างได้รับรู้ แต่การที่เผยอิสลามให้โลกและสังคมได้รับรู้เนี่ย อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานที่เราต้องทำใจว่าคนกาเฟรจะชิงชังคนฝั่งคานู้นจะชิงชังจะไม่ชอบจะอิจฉาริษยาจะเหยียบย่ำแต่ว่าเราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้รักษาอัลกุรอานรักษาคำสอน ขอให้เราได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ความเมตตางั้นเราจะต้องไม่อ่อนไหวไปกับคำเหยียบย่ำหรือการใส่ร้ายอิสลาม เรามาหาคำตอบจากอิสลามในทุกอย่างอิสลามจะให้คำตอบโดยละเอียดที่สุด อยู่ในสังคมที่ไม่มีการอิจฉาริษยาเนี่ยสังคมมันจะบริสุทธิ์ สังคมจะไม่ยกตนข่มท่านสังคมจะไม่เหยียดหยามเพราะอะไรใจของคนที่อยู่ในสังคม มันเป็นใจที่อยากให้ความงอกงามแก่กันและกันไม่ต้องการที่จะตัดใครไม่ต้องการที่จะเหยียบใครให้ มันจมดินลงไปหรือไม่ให้ได้รับผลประโยชน์ที่ดีงาม ความรู้สึกของคนมุสลิมไม่ได้มีแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับใจของมุสลิมถือว่าคุณกำลังทำความผิด แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับใจของคนฝั่งฮานูนมันเรื่องปกติที่อัลลอฮ์บอกแล้วว่าเขาจะริษยาอย่างสุดเหวี่ยง แต่อำนาจของอัลลอฮ์และอำนาจของอัลกุรอานเนี่ยยิ่งใหญ่มหาศาลเราปฏิบัติตามอัลกุรอานอำนาจจะมานะครับความเข้มแข็งจะมาท้ายสุดเราก็จะรักษาอิสลามไว้ได้อย่างดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องสอนสั่งแล้วก็ให้ความเข้าใจครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในครั้งต่อไปวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.